ไปครับผมอีกสองหลัง อีกสองหลัง โอ้ยหกหกหกลกมาก ใส่ข้างคันนาครับหลังนี้ บรรยากาศยามเช้าครับผม สดชื่นครับผม สดชื่นสดชื่น เอา หลังสุดท้าย อันนี้ก็ปูหนึ่งตัว สองตัว เอา เจ็ดหลังเจ็ดหลังหลังที่หกแล้วครับผม อีกหลังหนึ่ง โอ้หายากครับผมปลาไหลหายากมาก ปลาลงปลาไหลหายากจังเลย คนหาเยอะครับผม เอา ดูหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายในคลอง เอาลุ้นกันครับ สุดท้ายแล้ว อื้อหือปูครับผม พาด หลังนี้ บอกเลยคำเดียวว่า เต็มบั้งครับผมเจ๋งเป้ง ปูนะครับผมไม่ใช่ปลาไหล ปลาไหลหลังแข็งครับผม เอา หมดแล้วครับ ขอบคุณเด้อครับผมที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ หนุ่มอุบลนะครับผม หนุ่มอุบลคนชอบหากินนะครับเนาะได้ไม่ได้ก็ไปเหมือนเดิมนะครับผม สรุปแล้วก็หมานปูครับวันนี้ หมานปูครับผม เอา ก็พอได้ทำกับข้าวนะครับปูไม่รู้ว่าจะไปดองหรือจะไปอ่อมนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมและติดตามครับผม บรรยากาศยามเช้าๆครับผมชอบมากเลยหมอกลงนะครับหมอกลง วันนี้ อากาศก็มืดครึ้มนะครับแต่ว่าสายๆก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเอาขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับผม คลิปต่อไปอาจจะ